พวกที่แบบขนของหนีภาษีจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยข้ามแม่น้ำมา ทหารนายนี้นะครับกระโดดลงแม่น้ำเลย เพื่อที่จะไปกดดันบอกให้หยุดเรือ ปรากฏคนร้ายบนเรือมันตีหัวจนทหารจมน้ำจมไปในคลองจนถึงป่านนี้ยังหาร่างไม่เจอเลยคุณผู้ชมครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่คืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสิบเอกบุญฤทธิ์เกตชู ทหารสังกัดหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 กองกำลังเทพสตรีนะครับ อย่างที่บอกก็คือว่าไปปฏิบัติหน้าที่ไปจับไอ้พวกลักลอบขนสินค้าเกษตรหนีภาษีจากเพื่อนบ้าน ข้ามฝั่งมา ปรากฏว่า มันเป็นแม่น้ำเมื่อกี้ที่เราเห็นเนี่ยแม่น้ำกระบุรีเป็นชายแดนไทยกับพม่านะครับ
ครับ
ในพื้นที่อำเภอกระบุรีของจังหวัดระนอง คือตัวของจ่าสิบเอกนายนี้เนี่ย พอเรียกเรือบนฝั่งมันไม่หยุดใช่ไหมก็เลยกระโจนลงคลองลงแม่น้ำไป เพื่อที่จะว่ายน้ำไปหาคนร้าย ปรากฏว่าไปทันเรือคนร้ายนะ แต่ว่าคนร้ายเนี่ยมันใช้ไม้ตีเข้าที่หัวของสิบเอกบุญฤทธิ์
ครับ
จนสิบเอกบุญฤทธิ์เนี่ยจมหายไปในแม่น้ำต่อหน้าต่อตาเพื่อนๆนะครับ
ครับ
ทุกคนพยายามกระโจนลงน้ำเพื่อไปช่วยแล้ว แต่ว่าช่วยไว้ไม่ได้ครับ
ใช่ครับเจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านระดมกำลังช่วยกันออกค้นหานะครับทางต้นสังกัดก็ลงเรือออกลาดตระเวนเป็นระยะทางกว่า3 กิโลเมตรแต่ก็ยังไม่เจอตัวนะครับหลายหน่วยงานเลยมาช่วยเหลือกันก็หวังลึกๆแล้วครับว่าอาจจะไปติดตามเกาะตามแก่งของลำน้ำ
อืม
ขอให้ปลอดภัยนะครับ
ครับ
ชุดออกตามหานะครับ เส้นทางที่น้ำจะล่องไปเพราะว่ายังมีความหวังว่า น้อง จะยังอยู่นะครับอาจจะไปติดตามเกาะแก่ง นะครับก็จนถึงบัดนี้ก็ได้ล่องไปตาม แม่น้ำช่วงนี้น้ำจะนิ่งนะครับก็คือไหลช้าลงกว่าเมื่อคืนเยอะ นะครับก็ยังภาวนาว่ายังน้องเขายังอยู่ในพื้นที่ยังอยู่ในตรงไหนสักแห่งหนึ่งนะครับ
คือที่ทุกคนยังมีความหวังเพราะว่าพี่สาวของสิบเอกบุญฤทธิ์เนี่ยบอกว่าน้องชายเป็นคนที่แข็งแรงมากๆแล้วก็ว่ายน้ำเก่งมากๆคุณผู้ชมแล้วก็ขอบคุณทุกหน่วยงานที่ช่วยกันค้นหาอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้ครอบครัวทุกคนเฝ้ารอนะครับปาฏิหาริย์ขอให้มีขอให้น้องชายยังปลอดภัยครับ
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าน้องเป็นคนความรู้สึกก็ยังมีความหวังค่ะว่าน้องยังปลอดภัยเพราะว่าน้องเป็นคนเก่งแข็งแรงมากค่ะว่ายน้ำเก่ง ด้วยตัวของเขาเองคือเขามีความเก่งนะคะเพราะเขาฝึกทหารทรหดมาหลายรุ่นแล้วค่ะ ฉะนั้นทั้งครอบครัวญาติๆทุกคนยังเชื่อว่าเรายังมีความหวังค่ะ หวังจนกว่าจะเจอน้องค่ะไม่ว่าจะเจอด้วยแบบไหน
ขอให้เจอนะครับคุณผู้ชมครับ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.